มีคำถามครับคุณนิพาถามว่าพุทโธภาวนาทำนานขนาดไหน และวันละกี่ชั่วโมงระยะเวลา กี่เดือนกี่ปี ถ้าทำนานๆจะติดสุขแล้วออกยากไหมครับ
เพราะว่าเรื่องธรรมนี่มันไม่แน่หรอกของใครของมัน บางคนว่าไม่นานก็ว่าได้จำได้ระลึกง่ายระลึกได้บ่อยต่อเนื่องมัน อันนี้มันไม่แน่ของใครของมันต้องทำเอาเอง แล้วถ้าว่าพุทโธไปนี่เราไม่ใช่ว่าบอกให้พุทโธ ตะบี้ตะบันไม่รู้ไม่ชี้นะไม่ใช่ พุทโธไปสังเกตไปนะอย่างที่เราพูดบอกอะ ว่าพุทรู้พุทเนี่ยว่าโธรู้โธ ไม่ใช่ว่าพุทโธไป เพียวๆนะ เนี่ย มันให้เห็นเจตนาด้วย เนี่ยพอว่าพุทรู้พุทว่าโธรู้โธพอว่าพุทไปสบายใจแล้วก็รู้อยู่เนี่ยมันก็เห็นแล้วมีความสบายใจขึ้นมาด้วยโอ้พุทโธดีจริงๆแล้วอ๋อเนี่ยแต่พุทโธทำไมยากจังเนี่ยมันจะมีอยู่ในนั้น ไม่ใช่พุทโธเพียวๆนะแต่เราบอกว่าพุทรู้พุทว่าโธรู้โธแล้วรู้จักสังเกตอยู่ในพุทโธนั้น มันก็จะเห็นความจริงที่แสดงตัวให้เราเข้าใจตามความเป็นจริงเนี่ยเห็นไหมบางทีว่าพุทโธพุทโธรำคาญว่ะเมื่อไหร่จะได้วะเซ็งว่ะเบื่อชิบหายทำไมพุทโธมืดเลยวะคนหนึ่งเขาพุทโธสว่างทำไมก็มืดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่ในนั้นแหละเราสังเกตดูไปไม่ใช่ว่าพุทโธ แบบมั่วๆนะไม่ใช่นะเนี่ยบางทีมันต้องคุยกันให้เข้าใจกันแบบ ทำอย่างนี้ แล้วคนฟังต้องรู้เรื่องชัดด้วยว่าพูดอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้มันต้องเนี่ยมันเลยต้องคุยกันมันเลยมีการสนทนาธรรมกันเห็นไหม มันต้องทำอย่างนี้เข้าใจยังถ้าไม่เข้าใจถามอีกมันยังไง มันต้องเอาให้ชัด การดำเนินไปเนี่ยต้องชัดเจนนะ ไม่ใช่ไปพูดแบบพุทโธไงแล้ว มันน้อยไปมันต้อง ทำอย่างนี้พูดอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้วดูอย่างนี้เนี่ย ต้องให้เข้าใจตรงกันนะว่าพุทรู้พุทว่าโธรู้โธรู้เจตนาตัวเองแล้วรู้จักสังเกตในองค์พุทโธนั้นเนี่ย มันจะมีอะไรเนี่ย ถ้าเรามีสติธรรมแล้วธรรมทั้งหลายไม่ไปไหนหรอก มันจะมาเกิดอยู่ในสติธรรมนี่แหละ ขอให้มีสติธรรมเหรอ สติธรรมนี่เปรียบเหมือนรอยเท้าช้าง สัตว์บนบกนี่ที่จะมีเท้า ใหญ่กว่าช้างนี่ไม่มีแล้ว เปรียบเปรยธรรมะกันอย่างนั้น นี่จำเนี่ยจำจากตำรามา ไม่ใช่อ่านตำราโดยตรงนะคนอ่านตำราแล้วมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะอันเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไปอ่านเองนะคือคนนั้นเขาอ่านแล้วเขามาพูดแล้วเราก็จำที่เขาพูดให้ฟังมาอีกทีหนึ่งนะอันเนี้ยอ่านตรงๆเองนี่ไม่ค่อยมีหรอกมีน้อย เป็นอาศัยว่าชอบไปขโมยธรรมะคนอื่นมาพูดนะของเรา ของตัวเองไม่มีหรอก อาศัยของเขามาพูดทั้งนั้นแหละ เอาของเก่ามาพูดแหละเอาของเขามาพูดแหละไม่ใช่ของเราธรรมะ มันเป็นของกลาง ใครก็พูดได้ธรรมะ ใครก็พูดได้มันของกลางไม่จำกัดสิทธิ์